สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีกุมภ์นะ ประจำเดือนตุลาคม 2567 ค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวกุมภ์ก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ Judgment ก็ถือว่าความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อะค่ะ มันก็ลงตัวเนาะ Queen of Pentacles ความมั่นคงที่คุณมีให้เขานะคะ The Star ค่ะ ความรักที่ บางทีบางครั้งอะค่ะ มันก็มีอุปสรรคมีปัญหาแหละ แต่มันก็สามารถฟันฝ่าไปได้ มันก็สามารถมองข้ามไปได้ หรือก้าวข้ามผ่านมันไปได้อะค่ะ ระหว่างคุณกับเขา King of Pentacles ค่ะ พลังงานของไพ่คู่เนาะ Queen of Pentacles และ King of Pentacles คือต่างคนต่างมีใจให้กันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่เหมือนปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอกันมาพอสมควรแล้วเนาะ เดทขึ้นมาค่ะ 10 ไม้ The Lover ช่วงนี้ชาวราศีกุมก็เหมือนกับมีเรื่องเครียดๆเนาะ เรื่องเครียดๆในตรงนี้ค่ะ ที่มันกระทบกระเทือนกับความสัมพันธ์ก็คือ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรัก หรือคนรักไม่ค่อยมีเวลาให้เนาะ มันก็เลยทำให้รู้สึกน้อยใจเนาะ อยากจะมีเวลาเดท อยากจะมีเวลาสวีทหวานแหววกันให้มากกว่านี้ค่ะ The Devil The Moon ค่ะ เขาคนนี้เป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูงด้วย และตรงนี้ก็ทำให้เขาดึงดูดชาวราศีกุมไปแบบเต็มๆเลยค่ะ ก็บอกเลยค่ะณตรงนี้เวลานี้สิ่งที่ชาวกุมกังวลใจเกี่ยวกับคนรัก จะเป็นเรื่องความมีเสน่ห์ของเขา เป็นเรื่องความน่ารักของเขา ความ friendly ของเขา ที่อาจจะรู้สึกกังวลใจ กลัวว่าจะมีคนเข้ามาวุ่นวายใน ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ กลัวคนอื่นๆ กลัวมือที่สามอะค่ะ ที่จะเข้ามาวุ่นวายเนาะ แต่ก็บอกเลยค่ะ ตรงนี้มันเป็นพลังงานของความคิด เป็นพลังงานของ ความหวาดระแวง ความคิดเยอะคิดมากเนาะ เพราะว่าความที่เขาเป็นคนมีเสน่ห์นี่แหละ มันก็เลยเหมือนกับพอเขาห่างไปหรือว่าเขาไม่มีเวลาให้ ชาวกุมก็เลยบางทีบางครั้งเก็บมาคิดนะคะ ว่าเขาทำงานหรือว่าไปไหน หรือว่ามีใครเข้ามาวุ่นวายหรือเปล่า มันก็เลยทำให้เกิดแบบ ความไม่สบายใจเกิดขึ้น แต่โดยพลังงานรวมๆแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ของชาวกุมเนาะ ต่างคนต่างมีใจให้กัน แล้วก็ที่ผ่านมาอาจจะพบกับปัญหาอุปสรรคต่างๆมาด้วยกันนะคะ แต่มันก็สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านมาได้ แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ ตอนนี้เวลาเนี้ย สิ่งที่เคยไม่เข้าใจกัน หรือว่าปัญหาที่เคยมีมานะคะ มันจะค่อยๆคลี่คลายไปเนาะ มันจะ ดีขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นเนาะก็บอกเลยค่ะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาต่างคนต่างเซเยสกันแล้วอะว่าจะ คบกันแบบจริงจัง แล้วก็เหมือนกับว่า เริ่มแบบ ทำงานเก็บเงินเก็บทองเนาะสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วค่ะ ในช่วงนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น Nine of Pentacles ค่ะ 6 ถ้วย 7 ไม้นะคะ The World อ่ะก็ถือว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งแหละที่คอยดูแล take care คุณ แล้วก็ เหมือนกับคอยปรับตัวเข้าหาคุณด้วยเนาะในสิ่งที่มีปัญหาในสิ่งที่ ไม่เข้าใจกันในตรงนี้เขาจะเป็นคนที่คอยง้อคุณ แล้วก็ เหมือนกับพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีที่สุดอะค่ะ The Sun เนาะ Page of Swords สี่ถ้วยในช่วงเดือนนี้ก็ระมัดระวังปัญหาที่จะมีเรื่องไม่เข้าใจกันมีเรื่องทะเลาะกันเกิดขึ้นได้เนาะหยุมหยิมกวนใจค่ะทำให้เขาโกรธทำให้เขางอนเกิดขึ้นได้นะKing of Wands เขามั่นคงกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ จริงจังกับความสัมพันธ์นี้มองไปถึง อนาคตมองไปถึงการวางแผนสร้างครอบครัวร่วมกันนะ Nine of Swords ค่ะ Page of Pentacles ด้วยพลังงานของเขาเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ เขาเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรมันเหมือนกับมีพลังงานดึงดูดเพศตรงข้ามสูงอย่างที่มิกาบอกไปแล้วเนาะมันก็เลยทำให้อาจจะมีคนมารุมล้อมเขาเยอะค่ะ แล้วในตรงเนี้ยแต่ยังไงแล้ว เขามีใจให้กับคุณอะถึงจะมีคนเข้ามาแต่ว่าเขาเรียกว่าความหนักแน่นหรือว่า ความรักที่คุณมีให้กันมันก็มากพอที่จะทำให้ ก้าว ข้ามผ่านปัญหาเหล่านี้ไปได้เนาะ แต่ด้วยพลังงานของเขาแล้วค่ะจะเป็นคนที่อาจจะดูเจ้าชู้กุ้มกลิ่มอ่ะ ในตรงนี้ด้วย energy ของเขาด้วย เขาเรียกอะไร ด้วยตัวตนของเขาบุคลิกของเขา พลังงานของเขาอะค่ะ เป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้ว แล้วเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน เป็นคนมีน้ำใจ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ มีคนเข้ามาเข้าหาเขา เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจ เขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีชอบช่วยเหลือคนนะคะ แต่ก็ถามว่าใจเขามั่นคงกับคุณไหมใจเขามั่นคงกับคุณนะ ด้วยพลังงานแล้วนะตอนนี้เวลานี้คือเขาจริงจังกับความสัมพันธ์แล้วเขาก็มองไปถึงเรื่อง อนาคตของวันข้างหน้าแล้วอะค่ะ เหมือนที่ผ่านมาที่มีปัญหาที่มีประเด็นเขาก็พยายามปรับ พยายามที่จะไกล่เกลี่ยให้มันดีที่สุดนะเนาะแต่ในช่วงเดือนนี้ก็ระมัดระวังแล้วกันนะคะ อย่างที่มีการบอกเนาะจะมีปัญหาขัดแย้งกันได้ขัดอกขัดใจกันได้ค่ะ ค่ะเรามาดูกันนะคะ ว่าคู่ที่โกรธกันมีปัญหากันอยู่จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย จะปรับความสัมพันธ์กันได้ไหม ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ8ไม้พลังงานของการเริ่มต้นใหม่ พลังงานของการกลับมาหันหน้าเข้าหากัน return คืนดีค่ะ6ไม้ขึ้นมาตอกย้ำนะคะ การกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เนาะ5ไม้แต่ปัญหาไม่ได้หมดไปนะระหองระแหง ปัญหาแบบงอนแบบ พ่อแง่แม่งอนมันยังมีอยู่อะค่ะ Eight of Wands แต่พลังงานของความรักก็ยังอยู่นะ The Magician ก็พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างละค่ะ ไม่ว่าเขาไม่ว่าคุณนะพลังงานเหมือนกับ งอนแหละปากแข็งแหละ แต่ใจลึกๆแล้วอ่ะแบบไม่ได้อยาก move on อ่ะ ไม่ได้อยากกดจริงจังอะค่ะ อยากให้เขามาง้อเนาะ เก้าไม้ปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆค่ะ The Hermit นะอาจจะเป็นจากเรื่องความไม่หวานแหวว ความไม่โรแมนติก ในตรงนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้แบบบางทีบางครั้งเรียกร้องความสนใจกันเกิดขึ้นได้เนาะ3เหรียญค่ะ Justice และ5ดาบ ถามว่ายังรักกันอยู่ไหมยังรักกันอยู่ยังกลับมาพูดคุยกันได้เคลียร์ใจกันได้เสมอค่ะ เพียงแต่ว่าระหว่างคุณกับเขาก็ มันไม่ได้จบแค่นี้เนาะมันอาจจะมีแบบเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นอีกได้ ยังไงก็ระมัดระวังอะค่ะ แต่ปัญหาประเด็นที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมา จะได้รับการเคลียร์ใจนะคะ จะได้กลับมาพูดคุยกันใหม่ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งหายโกรธหายงอนค่ะ แต่ก็ระมัดระวังแล้วกันมัน มีเรื่องที่จะทะเลาะกันเกิดขึ้นได้อีกอะค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์นะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น7เหรียญค่ะ3ถ้วยอะเป็นช่วงเวลาที่ make money เก็บเงินเก็บทองร่วมกันเนาะแล้วก็มองไปถึงการวางแผนสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ The Fool ค่ะ Eight of Pentacles ก็เหมือนกับปัญหาที่มันมีมาระหว่างคุณกับเขาบางทีบางครั้งก็ต้องปล่อยไปตามเรื่องตามราวเนาะไปจดจ้องมากไปแบบเขาเรียกอะไรอะจดจ่อกับมันมากมันจะทำให้ปวดหัวเปล่าๆจะทำให้เกิดปัญหาเปล่าๆค่ะคุณก็มองถึงเรื่องความรักถึงเรื่อง ความเขาเรียกอะไร ความจริงใจที่คุณมีให้กันตรงนี้มากกว่าเนาะเพราะยังไงละ8ดาบขึ้นมาแล้วค่ะความรักที่เป็นรักฝังลึกเนาะรักที่มันเกินที่จะกลับลำแล้วอะเกินที่จะถอนตัวถอนใจแล้วอะค่ะจริงจังกับความสัมพันธ์มากๆนะจัดทิศ3ไม้ค่ะคู่ที่โกรธกันจะกลับมาคืนดีรีเทิร์นนะและอีกในหนึ่งมันก็เหมือนกับว่า มองไปถึงการ เหมือนอยาก ทำธุรกิจหรือว่าอยากสร้างธุรกิจอยากเก็บเงินเก็บทองให้ได้มากกว่านี้ค่ะ10เหรียญเนาะเรื่องเงินเรื่องทองมาที่1เลยค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์เหมือนคุณกับเขา มันความรักลงตัวแล้วล่ะมันขาดเรื่องการเงินแล้วทีนี้มันก็เลยมองไปถึงเรื่องการสร้างหลักฐานร่วมกัน การสร้างความมั่นคงร่วมกันเนาะบางทีบางครั้งมองหาลู่ทางที่จะทำเงินเพิ่มอะค่ะ Queen of Swords เนาะแล้วก็7ไม้แต่มันก็ยังไม่ได้ลงตัวนะมันก็มีหลายๆอย่างที่ยังขัดกันอยู่ในเรื่องของ การที่จะลงทุน ทำธุรกิจร่วมกันหรือว่า เหมือนกับเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถในตรงนี้ค่ะบางทีบางครั้งมันก็ยัง เวทกันอยู่เนาะยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรก่อนระหว่างบ้านกับรถนี่ก็เป็นไปได้ค่ะในหลายๆคู่ค่ะเป็นช่วงเวลาที่เก็บเงินเก็บทองเพื่ออะไรเพื่อจัดงานมั่นงานแต่งในอนาคตเนาะมันเหมือนอะไรอะไรมันมั่นคงขึ้นนะคะในคู่ของคุณแต่ถามว่าปัญหาขัดแย้งแบบยังมีอยู่ไหมก็มีนะไม่ได้ราบรื่น 100% นะคะแต่มันเขาเรียกอะไรรักก็รักอะไอ้ที่มีปัญหาก็มีปัญหาก็ปรับกันไปอะค่ะก็ถือว่ายังปรับกันได้อยู่นะเกณฑ์ความสัมพันธ์ถือว่าจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเป็นพลังงานบวกนะคะเพราะไงแล้วมองถึงความจริงจังความ มั่นคงของคู่ของคุณนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะ หลักๆแล้วเป็นเรื่องของการ make money หลักๆแล้วเป็นเรื่องของการสร้างฐานะสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานบวกนะคะสำหรับชาวราศีกุม ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้สมหวังในความรักนะคะและกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ